ที่บริเวณลานผู้กล้าภายในค่ายเมงรายมหาราช อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย กองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด ได้จัดกิจกรรม One Day Camp กิจกรรมเรียนรู้สู่โลกกว้าง เสริมสร้างเยาวชนไทย โดยมีน้องๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะคะ จากโรงเรียนเทศบาล สี่ สันป่าก่อ เข้าร่วมกิจกรรมที่ทางหน่วยได้จัดขึ้นค่ะ สำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้ได้มุ่งเน้นเกี่ยวกับการพัฒนาผู้เรียนด้านลูกเสือและยุวกาชาดเพื่อเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียน และเสริมทักษะที่จำเป็น ทั้งการถ่ายทอดวิชาความรู้ ฝึกทักษะการช่วยเหลือตนเอง การทำงานเป็นทีม และการใช้ชีวิตอย่างมีวินัย ควบคู่ไปกับการจัดกิจกรรมที่ปลูกฝังความกล้าแสดงออก ความเสียสละ และความรักความสามัคคีในหมู่คณะสร้างทัศนคติที่ดีต่อสังคม รักและหวงแหนในสถาบันหลักของชาติ เป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กับน้องๆได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงอย่างสร้างสรรค์ สร้างความทรงจำที่มีคุณค่า และวางรากฐานให้เจริญเติบโตเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพ และพร้อมที่จะก้าวเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปค่ะ